Hello สวัสดีค่ะพี่น้อง จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะ เตยล่าแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่เป็นบรรยากาศของช่วงเก็บของค่ะ อ้าว ให้พี่น้องไปจอบเบิง อ้าว น้ำคือท่วม มีหอดสะพานมานี่ สะพานข้าม สะพานเล็กๆ เอามันคือท่วมแห้งแถมมีคนมาอาบน้ำใส่ตีหรือจังใด
ถ้าสิไปทางใดก่อน เข้ามา
เอ๊ะนั่น เดินกายวันนี้เดินมาหาแฝดหน่อยละกันค่ะ ไม่ได้มาถ่ายหลายวันเมื่อแม่ๆพี่ๆคิดถึง เตยลาแล้ว
เจอได้แล้ว
เมื่อคืนนี้นอก แบบอยากนอนแห้งบ่ได้นอนนอนชั่วโมงเดียวแหมมาบ้านแหม
ย้อนกินสูงเลยค่ะ
<coughs> ฮอดก็บ่เสิร์ฟเลยข้อยย้านข้อยน็อกข้อยก็เลยบ่ไหวแฮงข้อยเลยขอลาเลยข้อยย้านร่างกายข้อยบ่ นู่นนี่นั่นเนาะ แนวบ่ได้นอนแหมพี่น้องเมื่อวานนี้แหมก็เลยขออนุญาตลาฟ้อนเลยค่ะ บ่อยากลาดอกอยากได้เงินก็ต้องจำเป็นได้ลา มีหยังหลายแล้วพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเก็บของ <laughs> บรรยากาศเก็บของ หายเบิ่งได้ยากค่ะพี่น้องบรรยากาศเก็บของ
สะพานข้ามแม่น้ำโขง
อุ้ยมี ตายแล้วมีหอดน้ำมีน้ำชีลักทะลักเข้ามา พี่น้องบ่ต้องสงสัยนะครับว่าน้ำนี่มาแต่ไสค่ะพี่น้องเบิ่งดูว่าของอีหยัง
ถามจังหวัดสระบุรีเลยค่ะ
อันบ่แม่นแต่ฟังนี่เด้ฟังพุ่นกับแม่นเด้ฟังพุ่นกับท่วมเหมือนกันเด้ฉันบ่เข้าใจว่ามันคือท่วมมาจังซี่กันเลย เขาบอกว่าเราแฝดสามมันแม่นอยู่บ่ ฉันเห็นคอมเมนต์
คันนู้จอยปานนี้ก็คือสิดีอยู่ดอก
ฉันเห็นคอมเมนต์นึงแหมแฝดสามเจอแล้วแฝดสามมันว่าแหม
โอ้ย
ซาร่า อะไรซาร่า
ไม่มีอะไรเลย
หนาไปคือแม่กูนะ
นี่ นี่ อ้าวเราร่มรู้มีแต่เศร้าแท้ค่ะคุณพี่
ยางโต๊ะไปนะคนมันอยู่มาสนใจ
นี่ไม่ได้ว่าตัวใหญ่เลยนี่ไม่ได้ว่าเลย
มึงอะตัวใหญ่อีดอก เออ
แข่งมือแข่งเวท
ความเป็นจริงพี่น้องกลับสู่ของความเป็นจริงบัดนี้ เริ่มแล้วเอ้ยแตกแตกแตกลูก
โอ้ยพี่ตาไม่เก็บ
จากที่เราแบบ สวยงามบนเวทีเราจะกลับในความเป็นจริง เวทมนต์ต้องหายคืน
เบื้องหลัง แล้วก็ความเป็นจริง
<laughs> กลับเข้าสู่ความเป็นจริงบอ
แมนค่ะ ขออนุญาตเจ็บหนาไปนำด้วยค่ะพี่ก้อยสู้ๆเด้อพี่ก้อย
แทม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 พี่น้องถ้าสิเบิ่งว่าค่ะน้องเปล่งโฉมออกมา ที่ด่ายักษ์ของเฮาค่ะพี่น้อง <laughs>
งามคือเก่าละค่ะ
สวยแต่งหน้าขึ้นก็ไม่หลอกลวงหรอก
หนู
ตรงปกอยู่
เป็นวัดแม้ก็เลยว่ากล้าบ่อย่างว่าทาย
บ่มาไทยกับบ่มามาหาเขาแน่
เออ นั่น มาหาเฮาแน่นั่นเพิ่นก็เป็นหยังจะมาถ่ายเพิ่นแน่ แต่นี่ก็บ่ว่างบ่ได้จับบ่ได้บ่ถ่ายเลย บ่คืนอยากลุกอยากลุกไม่กุ้งได้ไปถ่ายอยู่บ่ ช่วงลำแหม อยากลุกลุกบ่ได้ นอนหลับค่ะ มีน
กับหนู กี่เต็น
มีนเธอจะเอาแบบครึ่งตัวหรือเอาแบบเต็มตัว ครึ่งตัวโชว์นม โอเค
เท่าไหร่ก็บอกนะจะโอนให้
ก็เอามาจำก่อน
ใกล้กระทั่งเลย
แมน
แม่ว่าแต่ซัก มีที่โต๊ะ มาไหล จับหมู หมูดำคุรุบุตะ
เขาไม่กุ้งกิบเต็มบอมแบมบ่
บอซ่า
ถึงมาที่แรกมันเป็นหมูชมพูแล้วมันกลายเป็นหมูดำแล้วเรียบร้อย
เนี่ยยังมีข่าวคือเขาบ่เอาต้องไปลงข่าวว่ากูเก็บเต็นท์เท่านั้นเท่านี้
มีข้าวไผ่อีก
อยากเก็บเต็นท์ศิลปินดัง
โอ้ย
ขนาดกูเห็นปานนี้เองยังถูกด่าอยู่เลย
ลมหวน
ไผสิไปได้เจ้าอยู่หันเม
คือมันนิน
ฮือ
โทรมาด่ากูเมื่อวานนี่
ว่าเรื่องอย่าง
กูไปดูแลอุ๋งอิง
โอ
แต่กูได้เงินน้ำอ้ยู่บอกกูถามแน่
เอากับผู้กลาง
คำเดียวนี่ล่ะ
กับผู้กลางติงอุงอิงนั่นดีเขาก็มีอยู่แม่นบ่
การเต้นอุ๋งอิงก็บอกอุ๋งอิงขนาดต้องโทรบอกกู
โอ้ยเนาะ
กูด่าเป็นกูไหม กูได้เงินเป็นเขา
เออแม่นอยู่อันนี้ก็แม่นยกเนาะ
นี่ไปหาอย่างทักมาเลยค่ะอีกสีดำปัญญาสิทธิ์
<laughs>
สิด่าให้เบิ้งจะโตนี่ แม่หักพอหักได้ดีนี่
ผัวบ่ซ้ำเศร้าให้บ่คือหงุดหงิดแต่เช้าแท้นอคุณแม่เรามื้อนี้ <laughs>
บอกจำกับว่า แต่อีเก่งๆอยู่พอหักแม่หักมันบอกกลางบ่เกิงไงมึงมาเบิ่งสภาพสถานที่เนี่ย
คนจะบอกเอสอ่ะ
เขาบ่ได้มีความเป็นจริงของเฮาเนาะยาย
โอ้เอ้าครับผม
นั่นนั่นอันนั่นเออให้กำลังใจเพิ่นในเพิ่นโมโหแต่เช้าอยู่มื้อนี้
เจ้าโมโหเห็นหยัง
นั่นยิ้มออกแล้วบัดนี้โอ้ย
ผมไปบ้าน
สลัด
เห็นบ่ยิ้มออกแล้วบัดนี้
คันอยู่ไก่ผู้หญิงละนาบุญกันอยู่ไก่ผู้ชายละยิ้มแย้ม
อยู่กับยิงหน้าบูดหน้าบื้ออยู่ เอ้ยจะบ่ดีคัก
มันขึ้นมุดเส้นไหน มันขึ้นมุดเส้นไหนบอกมาเลยไปบ้านไปบ้าน
<laughs> เอาเขาหอมแก้มเขาให้หอมแก้มซะละพุ่น
มากล้าหอมแก้ม
เอ้ยบ่กล้าหอมแก้มเขาน่ะ
มีโอกาสแค่นี้นะหอมแก้มผมน่ะ
นั่น แน่ หอมอีก แน่แน่อ้าย ฟินจังเลยคู่กินคู่ใหม่หรือเปล่า <laughs> เห็นแล้วพี่น้องเขาสู้ความเป็นจริงค่ะบ่มีหยังหลายค่ะไทยพี่น้องเบิงค่ะ <laughs> ได้อยู่เมได้อยู่ <laughs> อารมณ์ดีกับหมองผู้ชายผ่านมาขันอารมณ์ร้าย
ซื่อๆไม่ได้เป็นอย่างไร
อารมณ์โมโหเดี๋ยวว่าสันเด
เออฉันบ่เข้าใจว่าอะไรยังไง
อันเป็นปกติของเจกุงค่ะบ่มีอีหยังมากมาย
เนี่ยว่าอยู่ฝากพระเรา รุ่นไหนมึง
บดีมีคนเอาหาคนหนึ่งเออ นั่นก็สีฉันเน่กับเธอผู้เฮานี่ล่ะ
อ่อน รุ่นนี้
โอ้เลิศ
เป็นมันคือจังไดล่ะ
อืม
อีหอมกับอีหอมเถอะ
<laughs> จะอ่อนเนาะมาหันเอาผู้ใส่หันให้เกี้ยมให้หอมว่าสั่นอุ้ย
บอกค่ะ
ความงามความงามของเมเม่
มันจะได้เขาอยู่ซ้ายเธอเอ้ยเบิ่งแง่ผัวกูเลยประกาศฟ้องปังไว้อยู่
หันตัว ถ้าเป็นน้องคลิปนี้ก็ซิว่ามีหยังหลายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้จอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะถ่ายพี่น้องไปเบิ่งค่ะบ่มีหยังหรอกค่ะถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าค่ะ บรรยากาศเก็บของนะคะเตยล่าแล้ว คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องลงสมิเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้จอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะลาด้วยคลิปน้องบอมแบมวันนี้ค่ะบ่ได้ถ่ายลายมือพี่น้อง ว่าที่เขาไปหามื้อนี้ก็ลืมบ่แม่นลืมดอกเมื่อคืนนี่ตื่นบ่ทัน <coughs> ไอ้ก้อมกันพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>
นายแบมไป